ครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับตลอดจนแฟนๆรายการนะฮะ ที่เคารพครับผมเอกแม่สายนะก็กลับมารับใช้ท่านอีกเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิม นะวันนี้เรามา พบกับสมเด็จวัดระฆังอีกหนึ่งองค์นะครับจัดว่าเป็นพิมพ์ใหญ่ นะครับ องค์นี้นะฮะถ้าหากว่าท่านผู้ชมเนี่ยที่ เคยชมเมื่อประมาณปี 2011 นะครับ นะก็อาจจะเคยเห็นอยู่นะครับแต่ว่า พระ ที่เห็นอยู่ในปีนั้นนะครับอาจจะมีคราบรักนะหรือว่าคราบ การเคลือบนะครับที่บริเวณช่วงนี้นะครับจะมีเยอะเยอะหน่อยหนึ่งนะฮะ แล้วก็มาปีนี้นะครับก็คราบหลุดหายไปนะครับเนื่องจากพระองค์นี้ ก็ได้ ใส่เล่นน้ำทะเลบ้างแล้วก็ลงน้ำบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะครับก็หลายครั้งนะฮะก็เลยทำให้คราบลักนะครับที่เคลือบอยู่กับองค์พระเนี่ยครับหลุดหายไปนะฮะสังเกตก็จะเห็นคราบ ลักนะครับติดอยู่ตามบริเวณตรงเนี้ยนะครับตรงเนี้ยนะฮะตรงเนี้ยรอบๆเนี้ยนะครับคราบลักก็ยังอยู่นะครับ ลักเก่านี่หลุดง่ายนะครับ นะถ้าหากว่า แช่น้ำหรือว่าใช้ ก้าน ไม้หรือว่าก้านธูปหรือว่าไม้จิ้มฟันเนี่ยเขี่ยก็จะหลุดนะครับ นะนี่ก็เป็นคราบ ดูเหมือนว่าจะเป็น อิฐนะอิฐแดงนะครับอิฐแดงนะฮะ แล้วก็ที่เห็นแดงๆนี่ก็จะเป็น ชาตินะครับสมัยก่อนนี่เขาจะทาชาตินะครับเพื่อรักษาราก ขออภัยครับเพื่อรักษา เนื้อของพระไว้นะครับแล้วก็ทารักอีกทีหนึ่งนะฮะรักก็จะซึมเข้าไปใน เนื้อนะครับในเนื้อของพระที่หลุดออกไปก็จะเห็นเป็นคราบลายๆนะครับ เห็นลายๆเป็นธรรมชาตินะครับนะบริเวณด้านข้างก็เหมือนกัน นะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็ ต้องบอกก่อนว่าพระองค์นี้นะครับเคยทำคลิปเมื่อครั้งที่แล้วนะครับ ก็ดูเหมือนว่า10 กว่าปีแล้วนะฮะ แล้วก็ได้รับการ ดูหรือว่ายอดวิวนี่ประมาณ นิดๆนะครับ ตอนนั้น ผมทำโดยใช้คลิปเป็น Hotmail นะครับ Hotmail แล้วทีนี้ก็ เปลี่ยนโทรศัพท์บ้างอะไรบ้างนี่ก็ทำให้ นะฮะคลิปนี้หายไปนะครับหายไป นะครับตอนหลังก็มาเปลี่ยนเป็น Gmail นะฮะเมื่อสมัยก่อนนั้น Hotmail ไม่มี ขอไปฮะเมื่อสมัยก่อน Gmail ไม่มีนะครับ ก็เลยใช้ Hotmail นะฮะพอมาเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่นี่ก็ ทางร้านสมัครให้เป็น Gmail นะครับก็เลยเข้าไปไม่ได้นะฮะก็เลยปล่อยทิ้งไว้นะครับทีนี้มันเกิดการพันกันยังไงไม่รู้นะฮะก็เลยตัดปัญหาแล้วก็เลยลบทิ้งไปนะครับ ทีนี้ก็มา ไลฟ์ดูใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นองค์ที่หลายท่านคงจะจำได้นะครับตอนนั้นเราตั้งชื่อว่าสมเด็จวัดระฆัง ครับลงรักปิดทองเก่านะถ้าจำไม่ผิดนะครับชื่อ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ลงรักปิดทองเก่านะฮะ ที่ใช้คลิปเก่าๆนะครับแต่ว่าใครที่มี YouTube อยู่เนี่ยถ้าเคย Memory ไว้เคยเซฟไว้เนี่ยคงจะเห็นพระองค์นี้ดีนะครับ ครับ เนื้อของท่านก็อาจจะทำด้วยปูนขาวนะครับสมัยก่อนนะครับปูนขาวนะฮะ แต่ก็มีหลาย ตำราหลายเล่มนะครับก็บัญญัติไว้ว่า นะสมเด็จยุคแรกๆเนี่ยนะครับทำด้วยปูนขาวนะฮะ บางท่านก็บอกว่าปูนขาวที่ทำมาจาก ทางด้านเขาชะโงกนะครับแล้วก็บางท่านก็บอกว่าเอาปูนขาวมาจากเพชรบุรีนะครับ นะฮะ ครับสังเกตดูว่าเป็นพระองค์นี้นะเป็นพระพิมพ์ใหญ่นะครับ ทำไมถึงรู้เป็นใหญ่ นะสังเกตจากองค์พระ นะครับ องค์พระเนี่ยนะ สังเกตนะครับ อาจจะมีเศียรไม่ทะลุซุ้มนะครับ แล้วก็เศียรตรงนี้นะฮะก็จะเป็นเศียรตรงนะครับ นะ มีการตะแคงมาด้านนี้นิดหนึ่งนะครับหน้าก็จะกลมนะฮะ ใบหูนี่ถ้าเป็นสังเกตจริงก็จะไม่รู้ว่ามีหูหรือเปล่านะครับแต่ดูแล้วน่าจะมีหูนิดนึงนะครับ แล้วก็มีคอนะฮะแล้วก็มี เขาเรียกว่าเส้น พาดบ่านะฮะหรือว่า เส้นพาดบ่านะครับเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยนะเส้นพาดบ่านะครับ นะ หรือว่าสังกตินะฮะเนี่ยพาดบ่าอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยคล้ายๆกับพระสิงห์หนึ่งนะครับก็ล่ำ นะครับ เป็นคล้ายพระสิงห์หนึ่งนะฮะ แล้วก็ สังเกตดูนะครับเป็นปางสมาธิเพชร นะครับมือก็จะจับกันตรงนี้นะฮะ แขน ด้านนี้จะสูงด้านนี้จะเตี้ยนะครับตามแบบ ที่ได้กล่าวไปแล้วเปี้ยเลยนะครับแล้วก็มีเส้นนะครับเส้นลงนั่งหรือว่าเส้นผ้าทิพย์เนี่ยนะครับก็จะวนเนี่ยโค้งขึ้นไปแล้วก็ลงมาตรงนี้นะครับตรงนี้จะมี เนื้อนิดนึงนะแล้วก็โค้งขึ้นแล้วก็ลงมานะครับ นะตามที่ บอกเล่าไว้หรือว่าตามที่เคยดูไว้นะครับแต่ภาพนี้เนื้อแก่งนะครับเนื้อแก่งมากเลยนะครับสังเกตดูให้ดี นะเนื้อแก่งมากเลยนะครับ นะเนี่ย ครับก็เป็นเนื้อปูน นะครับปูนขาวแล้วก็ผสมมวลสารนะครับอาจจะเป็น ปกการทูบนะครับแล้วก็มวลสารของ พุทธยันโตนะครับที่ เขียนด้วยช็อคนะครับ ที่ทำจาก ดินสอพองนะครับบริกรรมคาถาเป็นแท่งนะฮะแล้วก็เขียนด้วยกระดาน ชัยนะครับ นะฮะแล้วก็นำเอาเศษช็อกนะครับมาผสมนะฮะแล้วก็มีมวลสารต่างๆที่นำมานะครับไอเป็น หิน หน้าวิหารนะหรือว่าอาจจะเป็น พระซุ้มกอเก่านะครับแล้วก็ อิฐนะฮะที่นำมาจากทางกรุงศรีอยุธยาสมัยนั้นนะครับ ก็มาทำนะฮะพิธีในการ บดแล้วก็มาตำหมักนะครับแล้วก็มาทำเป็นพระนะฮะ ครับพระองค์นี้เป็นพระอีกองค์หนึ่งครับที่เรา เคยเสนอไปนะครับเมื่อ10 ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็นำมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าคลิปเก่าลบไปแล้วนะฮะ ก่อนนั้น ก็อาจจะเห็นสภาพที่ดีกว่านี้นะครับเห็นตรงนี้มีคราบลักแล้วก็มีคราบลักอยู่นะครับตอนนี้ก็ใช้มานานแล้วลักก็เลยหลุดไปนะฮะ เนี่ยสังเกตดูให้ดีนะครับ เป็นองค์ที่สวยงามนะฮะขอบ กระจกหรือว่าเส้นซุ้มแก้วนะครับบางคนก็เรียกว่ามัดหวายอะไรเนี่ยนะครับก็แล้วแต่นะฮะแล้วแต่ความเข้าใจของแต่ละบุคคลนะครับ พระนี้เป็นพระที่ค่อนข้างจะเก่าหน่อยหนึ่งนะฮะสังเกตว่าจะมีรอยยุบของซุ้มแก้วนะครับที่ ขมวดเข้าไปนะครับเนี่ยเป็นร่องลึกเลยนะครับ นะบริเวณช่วงนี้ลึกเลยนะฮะ ครับ นะถ้าขยายดูเนื้อแล้วนี่จะชัดเจนมากเลยนะครับ นะชัดเจนนะฮะ มีคราบมวลสารนะครับแล้วก็มี ผงต่างๆที่อยู่ภายในชัดเจนมากนะครับ เนี่ยดูนะเส้น นะฮะ มาพาดบ่านะครับหรือว่าสังกติเนี่ย นะฮะชัดเจนมากเลยนะครับ นะ ก็เป็นอีกพระอีกองค์หนึ่งนะครับที่ผมได้นำมาฝากท่านผู้ชมได้ ชมกันนะครับเพราะว่า สมเด็จนะครับช่วงนี้นะมีให้เห็นน้อยมากนะครับเพราะว่า อยู่ระหว่างการ ตรวจสอบนะครับ ว่า พระสมเด็จนะครับมีเอกลักษณ์เป็นอย่างไรใครเป็นผู้สร้างแล้วก็ มีกี่พิมพ์อะไรทำนองนี้นะครับก็เลยนำให้ ชมไป พลางๆก่อนนะครับหลักการพิจารณานะฮะ ก็ หันไปดูคลิปเก่าๆนะครับที่เคยบอกแล้วว่าพิมพ์ใหญ่ต้องดูอย่างนี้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 นะครับเนี่ยนะได้ฐานตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ นะมันจะมีบ่อลึกตรงนี้ครับแล้วตรงนี้จะ เติ้นขึ้นมาหน่อยแล้วก็จะ ยุบลงไปเป็นหลุมเป็นอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็เส้นตรงนี้นะฮะมีเส้นนิดๆแผ่วๆนะครับ เนี่ยเส้นตรงนี้นะฮะ ระหว่างฐานแรกเนี่ยนะครับตรงกลางจะมีเส้น แผ่วๆยุบๆเล็กๆน้อยๆนะครับ นะฮะสังเกตให้ดีนะครับ เนี่ยถ้าดูให้ดีเข่าด้านนี้นะครับจะสูงนะสูงคือว่ายืดออกมานะครับยื่นออกมานะครับ ต้องมองด้านนี้นะถึงจะเห็นว่าเข่าด้านเนี้ยนะครับเนี่ยด้านเนี้ย นะครับจะสูง นะฮะ นี่ก็เป็นอีกองค์หนึ่งนะครับที่เรานำมาฝากท่านนะครับ ให้ได้ชมกัน นะครับ ไว้ วันหลังนะครับถ้าเจอองค์ดีๆแล้วผมจะนำมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเรื่อยๆนะครับเพื่อ เป็น หลักการในการค้นหานะครับหลักการในการหาพระ นะครับแล้วก็เพื่อจะได้จำตำหนิได้ถ้าเราดูเยอะๆดูบ่อยๆนะครับเราสามารถที่จำได้ว่าตำหนิพระหน้าพิมพ์ใหญ่จะมีอะไรอะไรอยู่นะครับผมก็บอกเสมอนะฮะ ครับคลิปนี้ก็ต้อง นะลำลากันไปก่อนนะครับ ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับจงมีความสุขนะฮะ แล้วก็ หาพระแท้นะครับพระจริงจากองค์สมเด็จโตท่าน ได้นะครับ นะและการสังเกตก็ ต้องดูนะครับว่ามีความแข็งแกร่งนุ่มนะครับ จาก ความรู้สึกของเราเท่านั้นนะครับแต่ว่าพระนี่ ไม่ใช่ว่าจะนุ่มหนึบ นะ ครับแต่พระนั้นแข็งนะฮะเนี่ยขอดูนะครับ ฟังเสียงดูก็รู้ว่าพระท่านแข็งมากเลยนะครับ เพราะว่าทำจากปูน ขาวนะครับ ในสมัยก่อนเขาว่าทำจากปูนเปลือกหอยกันนะฮะ ครับ เนี่ยลองดูนะครับ โอเค นะไว้พบกันใหม่นะครับขอทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ